นิยามของจิตใต้สำนึกที่อยู่ในตัวเรา ทำไมบางคนเรียกไม่เหมือนกัน เคยสงสัยกันหรือไม่ สวัสดีค่ะ หลายๆท่านคงมีความเข้าใจหรือศึกษาเกี่ยวกับพลัง และการใช้ประโยชน์จากจิตใต้สำนึกเพื่อพัฒนาศักยภาพ ที่เป็นพลังอยู่ในตัวเราของทุกคน คำนิยามของจิตใต้สำนึก มีชื่อเรียกที่แตกต่างกันมากมาย เช่นจิตประภัสสร ตัวรู้ตัวใน เนื้อแท้แห่งปัญญาเป็นต้น สามารถดูได้จากภาพประกอบที่รวบรวมไว้ให้นะคะ และไม่ว่าเราจะให้คำนิยาม เรียกพลังจิตใต้สำนึกนั้นว่าอะไรก็ตาม ทั้งหมดคือความหมายหนึ่งเดียวกันค่ะ จิตใต้สำนึกคือขุมพลังที่มีอยู่ในตัวตนของเราทุกคน แล้วคุณล่ะคะ เรียกพลังจิตใต้สำนึก เพื่อนแท้ของคุณ ฝาแฝดแห่งจิตวิญญาณของคุณ เรียกเขาว่าอะไรกันบ้าง ส่วนครูอัดเองจะตั้งชื่อให้เขาเลยค่ะ เวลาที่สื่อสารกับจิตใต้สำนึก เราก็จะเรียกชื่อเขา เพราะเขาก็คือเรา เราก็คือเขา แล้วคุณล่ะคะ ให้คำนิยามจิตใต้สำนึกว่าอะไร หรือจะตั้งชื่อ เหมือนที่ครูอัดใช้ก็ได้นะคะ เทคนิคง่ายๆค่ะ เลือกชื่อมาสักสองสามชื่อ แล้วอยู่กับตัวเองสักครู่ เมื่อคุณรู้สึกว่าจิตคุณนิ่งขึ้น สงบขึ้น แล้วมาเลือกชื่อจากที่คัดเลือกเอาไว้ ชื่อไหนที่ชอบมากที่สุด ชื่อนั้นคือชื่อที่จิตใต้สำนึกของคุณเลือกไว้ค่ะ และเมื่อคุณได้ชื่อแล้ว หรือมีคำนิยามที่ใช้เรียกจิตใต้สำนึกว่าอะไรกันบ้าง นำมาแชร์ในคอมเมนต์ได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ